เดินทางมา ประมาณเดี๋ยวพักกินน้ำครับนะครับ ผมก็ เดินทางกันมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะ เร็วมากเลย นะครับก็ อยากบอกทุกคนนะครับตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมานะครับผม ถือเป็น ความทรงจำนะฮะที่ดีมากๆนะครับสำหรับไบร์ท มันมีทั้งรอยยิ้ม มันมีทั้งน้ำตา มันมีทั้งความสุข แล้วก็ความทุกข์นะครับ ไบร์ทดีใจมากๆนะครับผมที่ ทุกๆคนนะฮะ รักไบร์ทได้ถึงขนาดนี้นะครับผม รักเหมือนลูก ซึ่ง ก่อนหน้าที่จะมาเป็น AF นะครับ ความรักแบบนี้นะฮะ ไบร์ทเคยได้รับแต่เฉพาะครอบครัวของไบร์ท ไม่ว่าจะเป็นป๊าป๊ามาม่ากบบุ๊กกบบิ๊กนะครับ แต่มาถึงบัดนี้นะฮะ พอได้มาเป็น AF นะครับผม ก็ได้ทุกคนนะฮะ ได้ความรัก แบบที่เคยได้รับจากครอบครัวนะฮะ มันเปรียบเสมือนครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งนะครับผมสำหรับทุกๆคนนะฮะในที่นี้นะ ก็ สิ่งดีๆนะครับที่ทุกคนหยิบยื่นมาให้นะครับผมตลอดระยะเวลา1 ปีนะฮะที่ผ่านมา มันเป็น ไว้รับรู้ได้ครับผมมันเกิดจากความสุข มันเกิดจากความรัก มันเกิดจากความผูกพัน ที่เรานะครับผมเคยได้ใช้ร่วมกันมานะฮะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับวันนี้นะที่มารวมตัวกันในที่นี้นะครับผม มาให้กำลังใจไบร์ทนะฮะ ถึงแม้ว่าจะผ่านไปปีนึงแล้วแต่ทุกคนก็ยังอยู่กับไบร์ทณที่นี้นะครับผม ไบร์ทแบบ ซึ้งใจจริงๆนะฮะกับความรักที่ทุกคนให้มานะฮะ ก็ ขอขอบคุณทุกๆความสุขนะครับผมขอบคุณทุกๆความทรงจำที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะจากทุกคนในวันนี้นะครับ ไปสัญญานะครับผมว่า ความทรงจำของเราทั้งหมด ที่ผ่านมาและในคืนนี้นะฮะ จะไม่มีวันสิ้นสุดแน่นอนนะ สัญญาครับ